สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ ซึ่งเป็นแบบฝึกหัดเรื่องการแก้ปัญหาโดยใช้เซตค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ โจทย์ข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่าจากการสอบถามพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ พบว่ามีผู้ที่ดื่มชาหรือกาแฟเป็นประจำนะคะจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน มีผู้ที่ชอบดื่มชา หกสิบ คน ชอบดื่มกาแฟ เจ็ดสิบ คนนะคะ จงหาจำนวนพนักงานที่ชอบดื่มชาและกาแฟค่ะ ก่อนอื่นจากการที่อ่านโจทย์ไปนะคะ ก็จะมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับมีผู้ที่ชอบดื่มชาแล้วก็กาแฟใช่ไหมคะ ดังนั้นเวลาทำนะคะ เราก็ต้องกำหนดเซตนะคะ โดยให้เซต A นะคะ แทนเซตของผู้ที่ชอบดื่มชานะคะ ส่วนเซต B แทนเซตของผู้ที่ชอบดื่มกาแฟนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูโจทย์อีกรอบหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าจากการสอบถามพนักงานบริษัทแห่งหนึ่ง พบว่ามีผู้ที่ชอบดื่มชาหรือกาแฟ ให้นักเรียนดูประโยคตรงนี้นะคะ ดื่มชาหรือกาแฟ ซึ่งชาแทนด้วยเซต A ใช่ไหมคะ หรือกาแฟ กาแฟแทนด้วยเซต B นะคะ โดยมีคำเชื่อมหรือ ถ้าหรือเราจะเชื่อมด้วยอะไรคะ ครูเคยแนะนำไปแล้วเนาะ เทคนิคนะคะ หรือนั่นหมายถึง union ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น A union B นะคะ ถ้าพูดถึงจำนวนสมาชิกของ A union B ก็จะแทนเป็น N A union B นะคะ เพราะฉะนั้นประโยคตรงนี้มีผู้ที่ชอบดื่มชาหรือกาแฟเป็นประจำจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ออกมาก็จะเป็น N A union B เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ ต่อไปนะคะ ดูประโยคตรงนี้ต่อค่ะ มีผู้ที่ชอบดื่มชา หกสิบ คน ดื่มชาเราแทนด้วยเซต A ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น เอ็น เอ จะเท่ากับ หกสิบ เนาะ ต่อไปนะคะ ชอบดื่มกาแฟ เจ็ดสิบ คน กาแฟของเราแทนด้วยเซต B ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น เอ็น บี เท่ากับ เจ็ดสิบ คนนะคะ จากโจทย์ค่ะ จงหาจำนวนพนักงานที่ชอบดื่มทั้งชาและกาแฟ ชาและกาแฟ เพราะฉะนั้นจะเป็นตรงนี้คือเซต A ตรงนี้คือเซต B ใช่ไหมคะ ส่วนและและคือ sec เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะหาคือ A sec B นะคะ แต่ว่าตรงนี้คือหาจำนวนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องการหาแน่นอนเลยก็คือจำนวนสมาชิกของ A sec B N A sec B นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น จากสิ่งที่เราเรียนไปเนาะ เรารู้สูตรใช่ไหมคะ มันมีสูตรตรงนี้ค่ะ ก็คือจำนวนสมาชิกของ A union B เท่ากับจำนวนสมาชิกของเซต A บวกด้วยจำนวนสมาชิกของเซต B ลบด้วยจำนวนสมาชิกของ A sec B เรารู้สูตรอะไรเราใส่ลงไปเลยนะคะ ณ ตอนนี้เมื่อเราใส่สูตรลงไปแล้ว เราก็ลองนำสิ่งที่เราหามาได้ลองแทนไปในค่าสูตรนะคะ มาดูค่ะ เอ็น A union B เอ็น A union B สิ่งที่เราหามาได้คือเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหม เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับ เอ็น เอ ของเรา เอ็น เอ คือ หกสิบ เนาะ บวกด้วย เอ็น บี ค่ะ เอ็น บี คือ เจ็ดสิบ นั่นเองใช่ไหมคะ และลบด้วย เอ็น เอ sec B ซึ่ง เอ็น เอ sec B คือสิ่งที่เราจะหา เพราะฉะนั้นเราก็เขียนแทนไปเลยค่ะว่า เอ็น เอ sec B นะคะ จากนั้นให้นักเรียนลองดูต่อนะคะ อะไรที่เราสามารถดำเนินการได้ ก็คือ ตรงนี้บวกกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสมการทางด้านซ้ายมือเรายังไม่ทำอะไรเขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนตรงนี้ค่ะ หกสิบ บวก เจ็ดสิบ ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ นั่นเองนะคะ ลบด้วย เอ็น เอ sec B นะคะ สิ่งที่เราต้องการหาคือ เอ็น เอ sec B ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่ใช่ เอ็น เอ sec B เราก็จัดการ ย้ายข้างสมการใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ อยู่ฝั่งนี้เป็นบวก หนึ่งร้อยสามสิบ ย้ายไปก็ต้องเป็นลบ หนึ่งร้อยสามสิบ นั่นเอง เท่ากับ เอ็น เอ sec B จากนั้นจัดการลบกันให้เรียบร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบ หนึ่งร้อยสามสิบ ก็เป็น ลบ สิบ ใช่ไหมคะ เท่ากับลบ เอ็น เอ sec B แต่สิ่งที่เราต้องการเราไม่ได้ต้องการลบด้วยใช่ไหมคะ เราต้องการแค่ เอ็น เอ sec B เพราะฉะนั้นวิธีการจัดการลบนี้ก็คือนำลบหนึ่งคูณทั้งสมการนะคะ เมื่อนำลบหนึ่งคูณทั้งสมการ ลบหนึ่งคูณลบสิบก็ได้เป็นสิบ ลบหนึ่งคูณด้วยลบ เอ็น เอ sec B ก็มีค่าเท่ากับ เอ็น เอ sec B เพราะฉะนั้นนะตอนนี้เราสามารถตอบได้แล้วค่ะว่า ดังนั้นพนักงานที่ชอบดื่มทั้งชาและกาแฟมีจำนวน สิบ คนนั่นเองค่ะ ถ้าถ้าถูกติ๊กถูกด้วยปากกาแดงนะคะ ถ้าผิดเขียนคำตอบที่ถูกต้องลงไปตรงบริเวณข้างข้อนั้นด้วยนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่สองกันนะคะ สำหรับโจทย์ข้อที่สองนะคะ เขาพูดว่า ในการสอบของ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายห้องหนึ่งนะคะ พบว่ามีผู้ที่สอบผ่านวิชาคณิตศาสตร์ สามสิบเจ็ด คน วิชาสังคมศึกษา สี่สิบแปด คน วิชาภาษาไทย สี่สิบห้า คน และมีผู้ที่สอบผ่านวิชาคณิตศาสตร์และสังคมศึกษา สิบห้า คน ผู้ที่สอบผ่านวิชาสังคมศึกษาและภาษาไทย สิบห้า คน และผู้ที่สอบผ่านวิชาคณิตศาสตร์และภาษาไทยมี เจ็ด คน และมีผู้ที่ผ่านทั้งสามวิชา ห้า คนนะคะ จงหาจำนวนผู้ที่สอบผ่านอย่างน้อย หนึ่ง วิชานะคะ จากโจทย์เนี้ยก็คือมันจะเกี่ยวข้องกับวิชา คณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ มีคณิตศาสตร์ มีสังคม และภาษาไทยใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ต้องแทนเซตกันก่อนเนาะ โดยให้ A เนาะแทนเซตของนักเรียนที่สอบผ่านวิชาคณิตศาสตร์ B แทนเซตของนักเรียนที่สอบผ่านวิชาสังคมศึกษา C แทนเซตของนักเรียนที่สอบผ่านวิชาภาษาไทยนะคะ เมื่อเราแทนเซตแต่ละเซตแล้วเราย้อนกลับไปดูโจทย์อีกรอบค่ะ เมื่อเราดูโจทย์เนาะ เขาบอกว่าในการสอบของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายห้องหนึ่งนะคะ พบว่ามีผู้สอบผ่านวิชาคณิตศาสตร์ สามสิบเจ็ด คน นี่ ซึ่งคณิตศาสตร์ของเราแทนอะไรคะ เซต A ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น เอ็น เอ ของเราคือ สามสิบเจ็ด ค่ะ ต่อไปนะคะ วิชาสังคมศึกษา สี่สิบแปด คน ซึ่งสังคมของเราคือเซต B ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น เอ็น บี ของเราคือ สี่สิบแปด ค่ะ ต่อไป วิชาภาษาไทย สี่สิบห้า คน ภาษาไทยของเรานะคะ แทนด้วยเซต C ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น เอ็น ซี ของเราก็มีค่าเท่ากับ สี่สิบห้า ค่ะ ต่อไป และมีผู้ที่สอบผ่านวิชาคณิตศาสตร์นะคะ และสังคม สิบห้า คน ซึ่งคณิตของเรา A ใช่ไหมคะ สังคม B เชื่อมด้วยและ เพราะฉะนั้นต้องเป็น A sec B เพราะฉะนั้น A sec B ของเรามีค่าเท่ากับ สิบห้า ค่ะ ต่อไปค่ะ ผู้ที่สอบผ่านวิชาสังคมศึกษาและภาษาไทย อ่า สังคมศึกษาของเราแทน B ภาษาไทยแทนด้วย C ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น B และ C และคือ sec เพราะฉะนั้น B sec C มีค่าเท่ากับ สิบสาม ค่ะ ต่อไปผู้ที่สอบผ่านวิชาคณิตศาสตร์และภาษาไทยมี เจ็ด คนนะคะ ซึ่งคณิตศาสตร์ของเราคือ A ใช่ไหมคะ คณิตศาสตร์คือ A ภาษาไทยคือ C เพราะฉะนั้น A กับ C มันเชื่อมด้วยและ และคือ sec เพราะฉะนั้น A sec C มีค่าเท่ากับ เจ็ด นะคะ ต่อไปตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่าและมีผู้ที่ผ่านทั้ง สาม วิชา ผ่านทั้ง สาม วิชานั่นหมายถึงผ่านทั้งคณิตศาสตร์ สังคมศึกษา และภาษาไทย เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยผ่านทั้ง สาม วิชาจะต้องเป็น A sec B sec C เพราะฉะนั้นจำนวนสมาชิกของ A sec B sec C มีค่าเท่ากับ ห้า นั่นเองนะคะ จากการสังเกตค่าที่เราได้มาเนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นดังนี้ สิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามว่าจงหาจำนวนผู้ที่สอบผ่านอย่างน้อยหนึ่งวิชา การสอบผ่านอย่างน้อยหนึ่งวิชา มันหมายถึง หนึ่ง วิชาก็ได้ สอง วิชาก็ได้ สาม วิชาก็ได้ เพราะฉะนั้นมันหมายถึงการที่เราหา A union B union C นั่นเอง เพราะการ union เนี้ย ในกรณีที่เขียนว่า A union B union C มันหมายถึงว่า A อย่างเดียวก็ได้ หรือ B อย่างเดียวก็ได้ หรือ C อย่างเดียวก็ได้ หรือ A หรือ B หรือ A หรือ C หรือ B หรือ C หรือ A หรือ B หรือ C ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการหาคือจำนวนสมาชิกของ A union B union C ใช่ไหมคะ ดังนั้นจากสูตรค่ะ นี่เลยจำนวนสมาชิกของ A union B union C เท่ากับจำนวนสมาชิกของ A บวกด้วยจำนวนสมาชิกของ B บวกด้วยจำนวนสมาชิกของ C ลบด้วยจำนวนสมาชิกของ A sec B ลบด้วยจำนวนสมาชิกของ B sec C ลบด้วยจำนวนสมาชิกของ A sec C และบวกเพิ่มเข้าไปด้วยสมาชิกของ A sec B sec C นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราค่อยๆแทนค่าค่ะจำนวนสมาชิกของ A union B union C คือสิ่งที่เราต้องการหาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็เขียนแทนลงไปในค่าเดิมเลยก็คือ N A union B union C นะคะ คราวนี้ N A ของเราค่ะ N A ของเราคือ สามสิบเจ็ด เนาะ บวกด้วย N B ของเราคือ สี่สิบแปด นะคะ บวกด้วย N C ของเราคือ สี่สิบห้า นะคะ ลบด้วย N A sec B N A sec B คือ สิบห้า นะคะ ลบด้วย N B sec C N B sec C ของเราคือ สิบสาม นะคะ ลบด้วย N A sec C N A sec C ของเราคือ เจ็ด นะคะ บวกด้วย N A sec B sec C ก็คือ ห้า นั่นเองนะคะ จากนั้นดำเนินการบวกลบค่ะ แล้วก็มาคิดเนาะ สามสิบเจ็ด นะคะ บวกด้วย สี่สิบแปด นะคะ บวกด้วย สี่สิบห้า นะคะ ก็ได้เป็น หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วเนาะ หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ ลบด้วย สิบห้า ค่ะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบห้า นะคะ ลบด้วย สิบสาม นะคะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสอง นะคะ ลบด้วย เจ็ด นะคะ ก็จะเป็น เก้าสิบห้า เก้าสิบห้า บวกด้วย ห้า เข้าไปก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อย นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราได้แล้วว่าจำนวนสมาชิกของ A union B union C ก็คือ หนึ่งร้อย นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาสรุปนะคะ ทวนโจทย์ด้วยว่า ดังนั้นจำนวนผู้ที่สอบผ่านอย่างน้อย หนึ่ง วิชามี หนึ่งร้อย คนนั่นเองนะคะ หรือบางทีนักเรียนไม่ได้ใช้วิธีการคิดแบบสูตรนี้ อาจจะใช้วิธีการคิดโดยแผนภาพก็ได้นะคะ ถ้าใช้วิธีคิดตามแผนภาพใช่ไหม สิ่งที่เราได้มาตรงนี้แหละ ข้อมูลเรามาใส่ในแผนภาพเลยนะคะ อ่ะ เวลาใส่เนาะ เราต้องใส่ตรงบริเวณที่มันซ้ำกันของทั้งสามเซตก่อนใช่ไหมคะ ตรงที่มันมีบริเวณที่ทั้งสามเซตมีสมาชิกร่วมกันก่อน ก็คือตรงบริเวณนี้ค่ะ N A sec B sec C นะคะ นี่ตรงนี้เลย ซึ่ง N A sec B sec C มีค่าเท่ากับ ห้า เราก็ใส่ ห้า ลงไป อ่ะ ลืมเขียนเนาะ เซต A เซต B และเซต C ค่ะ ต่อไปเรามาดูตรงนี้ค่ะ A sec B A sec B เท่ากับ สิบห้า A sec B คือตรงนี้นะคะ นี่นะ มันคือ สิบห้า แต่ใส่ลงไปแล้ว ห้า เพราะฉะนั้นตรงนี้เหลือ สิบ ค่ะ ต่อไปค่ะ B sec C B sec C คือตรงนี้นะคะ นี่นะ B sec C ของเราคือ สิบสามนะคะ ใส่ไปแล้ว ห้า เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ แปด นั่นเอง ต่อไปนี่ค่ะ A sec C A sec C นะคะ คือตรงนี้ค่ะ A sec C ของเราคือ เจ็ด ใช่ไหมคะ แต่ใส่ไปแล้ว ห้า เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ สอง นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เซต A ของเรา เซต A ของเราคือ สามสิบเจ็ด หมายถึงทั้งหมดนี่คือ สามสิบเจ็ด นะคะ นี่นะ สามสิบเจ็ด นะคะ แต่ใส่ลงไปแล้วเท่าไหร่คะ แต่ใส่ลงไปแล้ว สิบเจ็ด นะคะ ใส่ลงไปแล้ว สิบเจ็ด จาก สามสิบเจ็ด ใส่ลงไปแล้ว สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เซต B เนาะ เซต B คือตรงนี้ใช่ไหมคะ เซต B คือตรงนี้หมดเลย ซึ่งมันมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ สี่สิบแปด ใช่ไหมคะ สี่สิบแปด แต่ใส่ลงไปแล้วเท่าไหร่คะ ยี่สิบสาม ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเอา สี่สิบแปด ลบออก ยี่สิบสาม ก็เหลือ ยี่สิบห้า นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ตรงบริเวณนี้ค่ะ บริเวณนี้คือเซต C นะคะ เซต C นะ ซึ่งเซต C มีทั้งหมด สี่สิบห้า แต่ใส่ลงไปแล้วเท่าไหร่คะ สิบห้า ใช่ไหมคะ ทั้งหมดคือ สี่สิบห้า นี่นะ ใส่ลงไปแล้ว สิบห้า เพราะฉะนั้นเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ สามสิบ นั่นเอง เพราะฉะนั้น จัดการค่ะสิ่งที่เราต้องการอยากรู้ว่าจำนวนผู้ผ่านอย่างน้อย หนึ่ง วิชาอาจจะเป็นนี่ค่ะ หนึ่ง วิชาตรงนี้ สอง วิชาคือตรงบริเวณตรงนี้ สาม วิชาตรงบริเวณนี้ เพราะฉะนั้นมันหมายถึงการที่เราหา เอ็น เอ union B union C นั่นเอง เพราะฉะนั้นจัดการบวกค่ะ เวลาเราบวกเนาะ เราค่อยๆคิดเนาะ แปดบวกสอง สิบ ใช่ไหมคะ สิบ แล้วก็ ยี่สิบ อ่า ยี่สิบ บวก สามสิบ เป็น ห้าสิบ ห้าสิบ บวกกับ ยี่สิบ เป็น เจ็ดสิบ ใช่ไหมคะ เจ็ดสิบ บวก ยี่สิบห้า เป็นเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบ บวก ยี่สิบห้า เป็น เก้าสิบห้า เก้าสิบห้า บวก ห้า เป็น หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นเป็นไงคะ คำตอบเท่ากันไหมคะอ่าแน่นอนค่ะ คำตอบเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถเลือกคิดวิธีใดวิธีหนึ่งได้เลยนะคะ จะใช้วิธีตามสูตรแบบนี้เลยก็ได้ หรือใช้วิธีตามแผนภาพในการคิดก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สามนะคะ จากข้อที่สาม โจทย์ขอบอกว่า จากการสำรวจผู้ถือหุ้นในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ สามพัน คน พบว่ามีผู้ถือหุ้นของบริษัทก ข และค ดังนี้นะคะ ผู้ถือหุ้นบริษัทก สองร้อย คน ผู้ถือหุ้นบริษัทข สองร้อยห้าสิบ คน ผู้ถือหุ้นบริษัทค สามร้อย คน ผู้ถือหุ้นบริษัทก และข ห้าสิบ คน ผู้ถือหุ้นบริษัทข และค สี่สิบ คน ผู้ถือหุ้นบริษัทก และค สามสิบ คน และไม่มีผู้ถือหุ้นทั้งสามบริษัทพร้อมกันนะคะ จากจำนวนผู้อ่ะไม่มีผู้ถือหุ้นทั้งสามบริษัทพร้อมกันนะคะ จากจำนวนผู้ถือหุ้นที่สำรวจ ผู้ถือหุ้นบริษัทอื่นๆที่ไม่ใช่หุ้นของทั้งสามบริษัทนี้มีจำนวนเท่าใดนะคะ เพราะฉะนั้นเนื่องจากมันมีหุ้นที่เกี่ยวข้องกับบริษัทสามบริษัทใช่ไหมคะ คือกขและค เพราะฉะนั้นเราก็มาแทนเซตก่อนนะคะว่า ให้เซต A และการแทนเซตของผู้ที่ถือหุ้นบริษัทก B แทนเซตของผู้ที่ถือหุ้นบริษัทข C แทนผู้ถือหุ้นบริษัทคนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะเขาบอกว่าผู้ถือหุ้นบริษัทกสองร้อยคน เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็น เอ็น เอ ใช่ไหมคะ เท่ากับสองร้อยนั่นเอง ต่อไปค่ะ ผู้ถือหุ้นบริษัทขสองร้อยห้าสิบคน เพราะฉะนั้นจะต้องเป็น เอ็น บี เท่ากับสองร้อยห้าสิบใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ผู้ถือหุ้นบริษัทคสามร้อยคน เพราะฉะนั้นจะกลายเป็น เอ็น ซี เท่ากับสามร้อยนะคะ และส่วนตรงนี้ค่ะ ผู้ถือหุ้นบริษัทกและขกคือ A ใช่ไหมคะ กคือ A B B คือขใช่ไหมคะ ซึ่งเชื่อมด้วยและ เพราะฉะนั้นมันเป็น sec จะได้เป็น เอ็น เอ sec B เท่ากับห้าสิบนะคะ ต่อไปถือหุ้นบริษัทขคือ B คคือ C เพราะฉะนั้นมี B C เชื่อมด้วยและใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจะกลายเป็น เอ็น เอ sec C เท่ากับสี่สิบคนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะผู้ถือหุ้นบริษัทกและค กคือ A คคือ C เพราะฉะนั้นจะเป็น A sec C นี่นะทำไมถึงเป็น sec เพราะว่ามันเชื่อมด้วยและนั่นเอง ดังนั้น เอ็น เอ sec C จะมีค่าเท่ากับ สามสิบ นะคะ ส่วนตรงนี้ไม่มีผู้ที่ถือหุ้นบริษัททั้ง ไม่มีผู้ที่ถือหุ้นทั้งสามบริษัทพร้อมกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ ถ้าทั้งสามบริษัทพร้อมกันก็จะต้องเป็น เอ็น เอ sec B sec C นะคะ ไม่มีก็คือแทนด้วยศูนย์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น จากที่ครูสรุปตรงนี้พร้อมกับนักเรียนเมื่อกี้นะคะ ก็จะได้ผลอยู่ตรงนี้นะคะ และคราวนี้มาดูค่ะ สิ่งที่โจทย์ต้องการถามหานะคะ เขาถามหาตรงนี้ค่ะ สิ่งที่เขาถามหาคือผู้ที่ถือหุ้นนะคะ บริษัทอื่นๆที่ไม่ใช่หุ้นของทั้งสามบริษัทนี้ก็คือไม่ใช่หุ้นของก ข และค ดังนั้นเวลาหาเนาะเราก็สามารถหาได้จากแผนภาพใช่ไหมคะอ่ะถ้าเราใช้กรณีหาแผนภาพแล้วก็นี่ค่ะ ใส่ค่าลงไปเนาะตามเซตนะคะ A B C A sec B B sec C A sec C แล้วก็ A sec B sec C ลงไปนะคะ สิ่งที่เขาต้องการคืออยากรู้ว่า ผู้ที่ถือหุ้นบริษัทอื่นๆที่ไม่ใช่ของทั้งสามบริษัทนี้มีเท่าไหร่ก็คือตรงบริเวณด้านนอก เพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือค่าที่อยู่ตรงบริเวณด้านนอกนั่นเองนะคะ เวลาเราใส่ค่าลงไปเนาะในแผนภาพเราจะใส่ตรงบริเวณที่มันซ้ำกัน มากที่สุดของเซต เพราะฉะนั้นคือตรงบริเวณนี้ค่ะ A sec B sec C นะคะ ซึ่ง A sec B sec C ของเราคือศูนย์เราก็ใส่ศูนย์ลงไปค่ะ คราวนี้เรามาดูต่อนะคะ A sec B A sec B คือตรงบริเวณนี้นะคะ มีค่าเท่ากับห้าสิบใช่ไหม เนื่องจากตรงนี้เป็นศูนย์เราก็สามารถใส่ห้าสิบลงไปได้เลยนะคะ ต่อไปตรงนี้ค่ะ A sec อ่า B sec C นะคะ B sec C คือตรงบริเวณนี้นะคะ B sec C ของเราคือสี่สิบใส่ไปแล้วศูนย์ตรงนี้ก็คือสี่สิบนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ A sec C A sec C คือตรงบริเวณนี้นะคะ A sec C มีค่าเท่ากับสามสิบใส่ไปแล้วศูนย์เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหลือสามสิบนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูตรงนี้ค่ะ เอ็น เอ ของเรา เอ็น เอ ของเราคือสองร้อยใช่ไหมคะสองร้อยเนาะแต่ว่าใส่ลงไปแล้วเท่าไหร่คะแปดสิบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือก็เหลือหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เอ็น บี ของเรา เอ็น บี ของเราคือสองร้อยห้าสิบ B คือตรงนี้นะคะสองร้อยห้าสิบใช่ไหมคะใส่ไปแล้วเท่าไหร่เอ่ยใส่ไปแล้วเก้าสิบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เอ็น ซี ของเรา เอ็น ซี ของเราคือสามร้อยใช่ไหมคะสามร้อยเนาะ ซึ่งใส่ไปแล้วเท่าไหร่คะใส่ไปแล้วเจ็ดสิบเพราะฉะนั้นสิ่งที่เหลือก็คือ สองร้อยสามสิบนั่นเองค่ะคราวนี้เรามาหาผลรวมของ เอ็น เอ Union B Union C กัน ถ้าเราต้องการหา เอ็น เอ Union B Union C ใช่ไหมคะเราก็คือบวก ตามนี้ให้หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราจัดการบวกค่ะ อ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ บวกห้าสิบนะคะ เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหมคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บวกสามสิบนะคะ ก็จะเป็น สองร้อย ใช่ไหมคะ อ่ะ อีกทีหนึ่งนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวกห้าสิบ เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บวกสามสิบ เป็น สองร้อย ใช่ไหมคะ สองร้อย บวกหนึ่งร้อยหกสิบนะคะ ก็จะเป็น สามร้อยหกสิบ ใช่ไหมคะ สามร้อยหกสิบ บวกสี่สิบ ค่ะ สามร้อยหกสิบ บวกสี่สิบ ก็จะเป็น สี่ร้อย ใช่ไหมคะ สี่ร้อย บวกสองร้อยสามสิบ นะคะ ก็จะเป็น หกร้อยสามสิบ ใช่ไหมคะ อ่ะ แน่นอนนะ ตอนนี้เราได้แล้ว หกร้อยสามสิบ เราอยากรู้บริเวณด้านนอก ซึ่งบริเวณด้านนอกเราหาได้จากจำนวนสมาชิกของเอกภพสัมพัทธ์นะคะ เราย้อนกลับไปดูโจทย์ค่ะ จำนวนสมาชิกของเอกภพสัมพัทธ์คือ สามพัน ใช่ไหมคะ เพราะเขาบอกว่าจากการสำรวจผู้ผู้ถือหุ้นในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สามพัน คน สามพัน คน เพราะฉะนั้น ทั้งหมดเนี้ยในเอกภพสัมพัทธ์คือ สามพัน คน แต่ลบออกตรงบริเวณที่เป็นผู้ถือหุ้น A B C นะคะ หกร้อยสามสิบ นะคะ เพราะฉะนั้น สามพัน ลบออก หกร้อยสามสิบ จะมีค่าเท่ากับ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นเราสามารถตอบได้นะคะว่า ดังนั้นจำนวนผู้ที่ถือหุ้นบริษัทอื่นๆที่ไม่ใช่หุ้นของทั้งสามบริษัทนี้มีจำนวน สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ คนค่ะ โอเคเนาะ หรือถ้านักเรียนไม่ใช้วิธีการอธิบายในลักษณะแผนภาพ นักเรียนสามารถใช้วิธีการอธิบายแบบนี้ค่ะ ก็คืออันดับแรกเราจะต้องหา เอ็น เอ union B union C ก่อน เมื่อหา เอ็น เอ union B union C เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ไปหา จำนวนสมาชิกของ complement เอ็น เอ union B union C ก็คือการที่เราเอาจำนวนเอกภพสัมพัทธ์นะคะ ลบออกด้วยจำนวนสมาชิกของ A union B union C นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองดูวิธีที่สองนะคะ เวลาทำเลือกวิธีใดวิธีหนึ่งนะคะ ถ้าจากวิธีที่สอง อันดับแรกเราจะต้องหา เอ็น เอ union B union C นะคะ ซึ่งสูตรตามนี้เลยค่ะ เรายกสูตรมานะคะ จากนั้นเราแทนค่าสูตรลงไป เอ็น เอ union B union C คือสิ่งที่เราไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราเขียนไว้เหมือนเดิม ส่วนตรงนี้ค่ะ เอ็น เอ ของเราคือ สองร้อย นะคะ เอ็น บี คือ สองร้อยห้าสิบ เอ็น ซี คือ สามร้อย ลบด้วย เอ็น เอ sec B คือ ห้าสิบ ลบด้วย เอ็น บี sec C คือ สี่สิบ ลบด้วย เอ็น เอ sec C คือ สามสิบ นะคะ บวกด้วย เอ็น เอ sec B sec C คือ ศูนย์ นะคะ จากนั้นเรามาแก้ปัญหาตรงนี้ค่ะ สองร้อย บวก สองร้อยห้าสิบ เป็น สี่ร้อยห้าสิบ ใช่ไหมคะ สี่ร้อยห้าสิบ บวก สามร้อย สี่ร้อยห้าสิบ บวก สามร้อย ก็จะเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ ใช่ไหมคะ คราวนี้ค่ะ ลบออกด้วย ห้าสิบ อ่ะ เราลบออกด้วย ห้าสิบ นะคะ ก็จะเหลือ เจ็ดร้อย นะคะ เจ็ดร้อย ลบออก สี่สิบ นะคะ ก็จะเหลือ หกร้อยสาม หกร้อยหกสิบ นะคะ หกร้อยหกสิบ เนาะ หกร้อยหกสิบ ลบออกด้วย สามสิบ นะคะ ก็จะเป็น หกร้อยสามสิบ บวก ศูนย์ ก็คือ หกร้อยสามสิบ เหมือนเดิม นะคะ จากนั้นเราจะไปหาจำนวนสมาชิกของ complement ของ A union B union C คือจำนวนของเอกภพสัมพัทธ์นะคะ ลบด้วย เอ็น เอ union B union C เพราะฉะนั้นจำนวนของเอกภพสัมพัทธ์ทั้งหมดที่เราหาเมื่อกี้คือ สามพัน ใช่ไหมคะ ลบออกด้วย เอ็น เอ union B union C คือ หกร้อยสามสิบ นั่นเอง เพราะฉะนั้น สามพัน ลบ หกร้อยสามสิบ ซึ่งมันจะมีค่าเท่ากับ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถตอบได้ว่านะคะ ดังนั้นผู้ที่ถือหุ้นบริษัทอื่นๆที่ไม่ใช่หุ้นของทั้งสามบริษัทนี้มีจำนวน สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ คนค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าทั้งสองคำตอบเป็นไงคะ มีค่าเท่ากันเลยนะคะ อยู่ที่ว่านักเรียนจะเลือกใช้วิธีไหน ถ้าเลือกใช้วิธีใดก็เลือกทำวิธีหนึ่งไปเลยนะคะ ไม่ต้องทำทั้งสองวิธีนะคะ เพราะมันจะเสียเวลานิดนึงนะคะ ถ้าถูกติ๊กถูกด้วยปากกาแดง ถ้าผิดเขียนคำตอบที่ถูกต้องลงไปตรงบริเวณข้างข้อนั้นด้วยนะคะ